อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้พามาชม เวฟร้อยสิบ ไอ หัวฉีดนะครับ แต่เป็น automatic ผมเองก็งง เอ๊ะ ว่าทำไมรถ automatic มีแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับเวฟ ร้อยสิบ ไอ แต่เป็น automatic นะครับ เพิ่งรู้เป็นสายพานเกียร์เดียว เขาออกแบบมา สองรุ่นเลยนะฮะ กับ มีเกียร์กับ เป็นออโต้นะครับ แต่รูปโฉมคล้ายกัน อาจจะงงนิดๆนะครับสำหรับท่านที่มาชมครั้งแรกนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ออกมารุ่นเดียวก็ แค่นั้นเองนะครับสำหรับรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ ออโต้รุ่น automatic นะครับร้อยสิบ ก็ ใครที่ชื่นชอบทรงเวฟ ร้อยสิบที่เป็นเกียร์นะครับ แต่ไม่อยาก ใส่เกียร์นะครับ อยากขี่เป็น automatic นะครับ ก็ ตัวนี้เลยนะครับ เครื่องดีภาษีหกสามนะครับ ก็ ต่อภาษีได้อยู่นะฮะ แต่โอนไม่ได้นะครับ ไม่มีบัตรเจ้าของมานะครับ มีแต่เล่มแล้วก็ภาษีหกสามนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ เห็นไหมฮะ ปกติรุ่นมีเกียร์คันสตาร์ทจะอยู่ฝั่งขวานะครับ แต่นี่ คันสตาร์ทมาอยู่นี่แทนนะฮะ ไม่มีเกียร์นะครับ ใช้บิดอย่างเดียว อันนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นโช้คนะครับ ดึงโช้คตรงนี้นะครับ เวฟร้อยสิบไอ แต่เป็น automatic นะครับ ลองมาฟังเสียงเครื่องดู กุญแจสองดอกนะฮะ แตะเบรกก่อนนะฮะ แล้วก็สตาร์ท ล้อหมุนเลยนะครับ เพราะเป็น automatic ก็เบรกหลัง ดิสเบรกหน้า <laughs> สวยงามครับนี่ มีไฟหรี่ด้วย ด้านหน้า ไฟหน้าสว่างไสว สูงต่ำใช้ได้หมดนะฮะ ไฟเลี้ยว แต่ ออกครบนะครับ เครื่องยนต์ใช้ได้เลยนะครับ ราคาครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สวยงามแบบนี้ มีเล่มภาษี หกสาม ต่อภาษีได้นะครับ แต่โอนไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ รถอยู่เชียงราย ส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ขี่ไปตลาดไปโน่นนี่นั่นได้สบาย อย่าลืมนะครับ รับชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ สั้นๆประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ